เป็นครั้งแรกด้วยไหมคะ นี่หลายๆท่านก็แบบพยักหน้าให้กับเราว่าเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นแล้วต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแสดงชุดพิเศษเลยที่นะคะเราได้นำมามอบให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ผมพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆ กับการแสดงระบำนางสุ่มครับ
เชิญรับชมค่ะ
เชิญเอ๋ยเชิญลง เชิญเจ้าพระองค์ลงเนรมิต องค์ไหนศักดิ์สิทธิ์เอ๋ยเนรมิตลงมา มาเข้าน้องข้าเจ้าคนทรงเอ๋ย คนเอ๋ยคนทรง รูปร่างบรรจง ที่เขาแต่งไว้นี่เอ๋ย ไม่ใช่ไม่เคย ไม่เคยเมื่อไร มาแล้วอย่าแวะอย่าเวียน อย่าให้เปลืองเทียน อย่าให้เปลืองไฟ มาแล้วอย่าหนีน้องไป ใครเลยจะรู้ว่าเจ้าเสด็จลงมานี่เอ๋ย เส้นเอ๋ยเส้นเรา เส้นเจ้าใบตองตัด ที่ตายในวัดหลวงเอ๋ยลูกน้อยเจ้าตาดำ วันนี้ยังคำตาดำของแม่นา เส้นเอ๋ยเส้นเรา เส้นเจ้าภูเขาเขียว ที่ตายคนเดียวหลวงเอ๋ยลูกน้อยเจ้าตาดำ วันนี้ยังคำตาดำของแม่นา นางสุ่มเอ๋ยแรกเริ่มเดิมที นางหัวลีไปตัดไม้ไผ่ป่า ให้ข้าไปตัดไม้มา หวังว่าจะทำได้ เอาไม้มาผ่าเป็นซีก เราแล้วเราอีก เอาไม้ซีกมาลนไฟ แม่สร้อยมาลัยสาวเอ๋ยของแม่นาเอ๋ย